สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนะครับเนาะ และผู้อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไทครัว พาเลาะนะครับเนาะโอ้มีดันบัด มื้อนี้ก็สิ พาพ่อแม่พี่น้อง มาใส่ปุ๋ยยางครับมื้อนี้ใส่ปุ๋ยยาง นะอุปกรณ์ของเรา เตรียมพร้อมแล้วครับ รถเข็นเอา เอาไว้เข็นยาง มาใส่ประโยชน์ แก้ปุ๋ยหว่านเนาะครับเนาะบ่ได้หิวคือเก่า เอา ใส่น้ำกันครับมื้อนี้ รถคู่ชีพเฮานี่แหละครับ โอ้ยทางก็มายากพี่น้องเอ้ย ฝนฝนสิเมื่อแล้วก็ใส่ปุ๋ยยางแล้วครับบัดนี้บำรุงเนาะบำรุงให้เพิ่นได้กินน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ เสริมธาตุอาหารให้เพิ่น เอากรีดเพิ่นซุมื้อซุมื้อเด้เนาะ เราก็ต้อง เสริมอาหารให้เพิ่นแหละครับ การเฮาบ่ใส่ปุ๋ยหลายโอ้ยางก็บ่ออกเด้ครับ แม่น ปีหนึ่งเราก็ใส่แค่สองครั้งเนาะ ต้นฝนแล้วก็ท้ายฝนนะครับเนาะ เอา จะคอยไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะเอาไปดูด้วยกันไป เอาได้เวลาเขาก็มาแล้วครับบัดนี้ กรอกปุ๋ยใส่ถังแล้วครับ ปุ๋ยใส่ถังจัดการ หว่านแล้วครับบัดนี้ นี่ครับอุปกรณ์เรา รถของเรา ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยครับนี่ โรยไงปุ๊บ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์เขาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่เคมีหลายก็บ่ดีเนาะครับเนาะ เคมีมากก็ไม่ดีราคาแพง เฮ็ดให้ดินแข็ง ผสมอัน ยูเรียหลายก็บ่ได้อีก เบิ่ง ต้นยางเนื่องเบิด โกงของน้องตัวนี้มันโกงมาใส่กันกับอัน สิบ่ทับเถียงนาซะบ่ล่ะบัด สิได้สอย สอยงามด้วยออกนะครับเนาะบ่ให้มันอันนี้ กระสอบนึงก็สิได้สองถังพอดีครับเต็ม สองถังเต็มเต็มพอดีเลย โอ้แดดฮ้อนคักมัน เบิกฟ้าท้องฟ้าเรามันเป็นยังไงวะ บ่มีเมฆจ้าก่อนครับ แดดร้อนมากเลยวันนี้ เมื่อวานครึ้มเมิดมือสองสามมือมาเนาะครึ้มเมิดมือฝนตกพร้อมเลยครับ มื้อนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนี่ นะสองทางพอดีเลยครับ เอาอะไรเขาก็จะไปว่านเลยบัดนี้ครับ จัดแจงเรียบร้อยก็ ทำการว่าน อ่ะครับบัดนี้เขาก็มาว่านกัน ใช้วิธีว่านเอาเด้อครับนี่ เราเข็นรถไปเรื่อยๆนะครับเนาะเข็นรถไปเรื่อยๆเขาก็ ใส่ถั่วยางแล้วครับตักตักไปว่าน ไปครับไป จังบ่เมื่อยเนาะครับเนาะคันเราไปหิ้ว ว่านนี่โอ้ปวดแขนครับยามแลงมานี่ นอนบ่อยากได้พุ่นแหละ ง่ายโพด โอ้เห็ดอะไรเนี่ย
ไปแกงเขาไหม
บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ท้องฟ้าโปร่งใส แดดแจ่มเลย เฮาว่านเอานี่มันสิได้ หากจางสิได้กินเร็วเนาะครับเนาะ คันเฮาขุดกบนี่โอ้นานได้กินนะครับแต่ว่า อยู่ได้โดนถ้าเฮาว่านมันสิก็ ปุ๋ยสิเสื่อมระเหยไวเนาะ แล้วก็นะครับ ใส่สวนยางไปพร้อมเนาะครับใส่ต้นสละไปพร้อม ดูต้นสละเราไหมเป็นจังไดเนาะโอ้กำลังงาม เพิ่งเอามาปลูกปีนี้นะครับนี่ ปลูกตอน ใช้ต้นสละ สละอินโดสายน้ำผึ้งครับ ที่มีรสหวานบ่ บ่คือพันธุ์สุมาลีเนาะครับเนาะพันธุ์สุมาลีนี่ สิเปรี้ยวเปรี้ยวมากกว่าหวานเนาะเปรี้ยวอมหวาน แต่ว่านี่สิหวานมากกว่าเปรี้ยว แล้วแต่ผู้มักนะเนาะครับเนาะแล้วแต่ผู้มัก ถ้าเรารักษาดีๆก็สามปีสี่ปีก็ได้กินผล อันนี้ปล่อยไปตาม ธรรมชาติครับ เพราะว่าช่วงแรกหนึ่งบ่มีน้ำ พึ่ง พึ่งมาเจาะน้ำบาดาลเนาะครับเนาะ พึ่งมาเจาะน้ำบาดาล พอได้หด แล้วก็วานตามโคนตามนี่แหละ ได้กินทั่วถึงเนาะครับ กินทั่วถึง รถเข็นเขา เฮ็ดมาไว้ จกยางเนาะครับเนาะจกขี้ยางขาย เขาก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างคือกัน ใส่เข็นว่านปุ๋ย เบิ่งท้องฟ้าก็โอ้สวยงามครับ แดดแจ่มเลยสองสามมื้อมานี่ฝนตกฟ้า ปกคลุมไปด้วย เมฆฝนเนาะมื้อนี้แดดแจ่มเลยครับนี่ บ่มีเมฆเลย มีก็ห่างๆเป็นก้อน ใหญ่ ขาวงาม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ